และแล้วก็สุกแล้วนะเจ้าแล้วแล้วนะเจ้ามาค่ะ ตำกล้วยเจ้าสุกแล้วเจ้าทุกคนมากินด้วยกันนะเจ้าลำลำเจ้ามาค่ะขอการันตีว่าลำ ตำทุกรอบแบบผิดหวังสักรอบนะเจ้าแม่นมชีวิตเรียบง่ายมากินด้วยกันเจ้า มีทั้งไข่นะฮะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะเจ้ามากินด้วยกันลำลำดีเจ้าไปกันนะคะ เอาน้ำใส่เกลือเกลือใส่แช่เบื้องต้นไว้ก่อนนะคะทุกคนเดี๋ยวเราปล่อยพี่เมียบ้านตัดตัดแล้วก็แช่นะทุกคน มะเดื่อบ้านเนาะเราจะใส่มะเดื่อบ้านนะคะไปค่ะ เราของแอดไม่เหมือนใครเด้อแอดจะทำแบบ ใส่กระชายด้วยนะอร่อยค่ะทุกคนอร่อยนะคะลองทำดูนะคะ อร่อยค่ะเรียบร้อยหั่นเสร็จแล้วแช่ทิ้งสะเด็ดน้ำไว้ก่อนนะเดี๋ยวเอามะเดื่อบ้านมาแช่ต่อเอาโขลกก่อนโขลกแล้วไปแช่น้ำเกลืออีกหนึ่งรอบโขลกไม่ไม่ละเอียดนะคะแล้วก็เอาน้ำเกลือเทลงไปเลยค่ะ แช่น้ำเกลือไว้ก่อนนะคะทุกคนเนี่ย แช่ไว้ก่อนเนี่ยเราไปปั่นนะคะจะได้ไวๆเนาะแช่น้ำเกลือบ้าเดี๋ยวเราไปหั่นเครื่องอื่นๆต่ออันนี้อันนี้ ลูกมะเดื่อบ้านนะคะทุกคนลูกมะเดื่อบ้านค่ะผักไปก่อนนะคะเครื่องของเราเด้อเราใส่ไปแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวเราเอาน้ำตาลปี๊บลงทีหลังที่แล้วเนาะประมาณแล้วโขลกไปนะคะ นะว่าเปียกนะคะเนี่ยค่ะปี๊บค่ะใส่ค่ะตาลปี๊บลงไปหนึ่งช้อนนะคะเนี่ย ช้อนโต๊ะเลยนะคะประมาณนี้นะคะตามด้วยมะนาวเราใส่ทั้งเปลือกเลยนะคะทุกคนมะนาวเราจะใส่ทั้งเปลือก มะนาวลูกใหญ่ๆค่ะมะนาวมะนาวพันใหญ่นะ ไร้เม็ดค่ะทุกคนเนี่ย ลูกใหญ่ๆเราจะใส่หมดเลยนะคะทุกคน เนี่ยค่ะ ยังไม่ได้กินข้าวนะคะน่าจะบ่ายสามโมงแล้วนะคะ มัวแต่ทำรั้วหลังบ้านนะคะทุกคนเดื่อบ้านค่ะทุกคนตามด้วยมะเดื่อบ้านค่ะเยอะเยอะเยอะ ใส่เยอะๆค่ะทุกคนอร่อยค่ะป้าย ต่อค่ะยำกล้วยนะกล้วยยังไม่ได้ลงนะ นี่ค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะสองคน ไม่หมดก็ไม่หมด ต่อไปกล้วยใส่ทุกคนใส่กล้วยใส่กล้วยใส่กล้วยใส่หมดเลยนะเจ้าลูกกินกินกินสวยกินได้ข้าวทุกคนกินแบบกินแบบเลยไปทุกคนโอ้ไปยกทุกคน ยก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 มาเดือดให้ละเอาไปหั่นทุกคนจะได้ข้าวแล้ววันนี้ไม่กินแล้วเขาเขาละเอียดจังนะเจ๊ค่ะทุกคนใส่ค่ะใส่ค่ะใส่สองหัวเดี๋ยวเอาโรยหน้าอีกสองหัวนะคะเนี่ยค่ะทุกคน หอมค่ะ สูตรนี้ต้องมีตะไคร้นะคะ ยังไม่หมดนะคะเครื่องปรุงยังไม่หมดนะคะใจเย็นๆนะคะมาเดี๋ยวทำทำให้แบบรัวๆเลยนะคะทุกคนรัวๆค่ะเอาแบบรัวๆเลยเด้อดูข้าวค่ะทุกคน คนปูมาเหรอ ชิมก่อนนะมี มาค่ะทุกคนปลาร้าค่ะ ปลาร้านะปลาปลาชูรสไอปลาร้าต้องใส่เยอะๆนะเนี่ย สองทัพพีเลยนะคะประมาณนี้ค่ะโยกค่ะทุกคนโยกค่ะ ใส่ปลาร้าแล้วนะคะ ใส่ปลาร้าแล้วโยกอีกรอบหนึ่งนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะใส่ เดี๋ยวเราจะใส่มะนาวอีกนะมันจะไม่เปรี้ยวค่ะทุกคน เดี๋ยวจะใส่มะนาวอีกลูกหนึ่ง ประมาณนี้นะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย ให้เห็นจัดจัด หลุดออกได้หลุดออกจากเฟรมไปเลยนะ ดูนะกล้วยก็ไม่ดำนะทุกคน เดี๋ยวนะเดี๋ยวเราจะชิมดูก่อนนะ ใส่น้ำปลาร้า นั่นหรือยัง แป๊บหนึ่งนะคะทุกคน แป๊บหนึ่งเด้อ ชิมก่อนค่ะ อืมเปรี้ยวมาแล้วค่ะทุกคนพอแล้ว พอละค่ะ ใส่อะไรอีกนะคะ ใส่มะเขือเทศค่ะทุกคนมะเขือเทศค่ะลง มะเขือเทศลงนะคะ มะเขือเทศ กุ้งแห้งค่ะทุกคน กุ้งแห้งโรยลงไปค่ะ ถั่วลิสงค่ะ คลุกอีกรอบนึง นะคะทุกคนเห็นไหมคะ สีสวยไหมคะสีสวยไหมคะ เม็ดมะขามนะดำๆแล้ว ว้าวน่าทานมากทุกคน พอแล้วค่ะตักค่ะ ตักเทตักเทค่ะมาเลยค่ะเทค่ะ นี่ค่ะทุกคน นี่เลย อร่อยค่ะทุกคนอร่อยมาก นี่ค่ะได้แล้วค่ะ โอเคนะคะ ก้นโรยหน้าค่ะ นี่ค่ะ ตะไคร้ค่ะ ตะไคร้แล้วอะไรถั่วลิสงค่ะ ถั่วลิสงแล้วอะไรอีกนะคะอีกนิดหนึ่งค่ะ อีกนิดหนึ่งนะคะ โรยสีสันหน่อยนี่ทุกคน ทานด้วยกันเด้อเนี่ยมีแค่นี้นะคะทุกคนเอาหมดเลยค่ะ เกลี้ยงค่ะ ค่ะ แล้วเราก็มีนะคะลูกชิ้นค่ะทุกคนเอาลูกชิ้นโรยลงไปเลยนะคะนี่ค่ะ ลูกชิ้นค่ะ อืมมาทานด้วยกันเด้อทุกคน มาค่ะง่ายๆได้ใจความค่ะ นี่ค่ะ เนาะเรากินกันง่ายๆนะทุกคนค่ะแล้วเราก็หน้าตาเขาก็ประมาณนี้นะคะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะมาค่ะทุกคนมาทานด้วยกันเด้อ อร่อยอร่อยค่ะ ตำกล้วยค่ะตำกล้วยใส่มะเดื่อบ้านนะคะ แล้วเราก็จะพร้อมขึ้นโต๊ะแล้วนะคะนี่ค่ะ ก็ปรุงเหมือนส้มตำนั่นแหละค่ะเศษแอดใส่กระชายนะทุกคนใส่กระชายนะเป็นสมุนไพรค่ะ ใครอยากทดลองทดลองได้นะไม่เสียหลายหรอกค่ะ คือถ้าเราชอบกินดิบกินอะไรเออมาใส่ตรงนี้มันลงตัวนะใส่เฉพาะตำกล้วยนะทุกคน นะแอดจะกินอย่างนี้แหละทุกคนได้ feel เลย มันจะออกเผ็ดเผ็ด เผ็ดสมุนไพรน่ะเผ็ดร้อนน่ะเผ็ดร้อนสมุนไพรแต่อร่อยลงตัวค่ะทุกคน ก็แอดก็เพิ่มนะถั่วลิสงแล้วก็ ลูกชิ้นไปนะ ตะไคร้ไข่นะคะแค่นี้ อร่อยค่ะทุกคน อร่อยค่ะอาหารด้วยกันเด้อ อร่อยอร่อย มีหนึ่งเดียวในโลกนะใส่กระชายนะใครจะทำตามก็ทำหรือว่าที่อื่นเขาทำกันแล้วเนาะ ไปเพิ่มไข่ค่ะทุกคนเพิ่มไข่กับลูกชิ้นก็ยังมีไข่ แกะหนึ่งฟองนะคะไปยาวๆเลยค่ะทุกคนมากินเตอร์แม่นมเด้อมาแม่นมชีวิตเรียบง่ายสุกแล้วค่ะเสร็จแล้วค่ะ นี่เลยกว่าจะได้กินเนาะ เหงื่อแตกเลยนะทุกคน มาค่ะตำกล้วยค่ะตำกล้วยยั่วๆเนาะอร่อยค่ะทุกคน ไม่ได้กินข้าวเลยเด้อมาค่ะทานแล้วกัน อืม ลูกชิ้น อร่อยทุกคน อร่อยค่ะ อร่อยเวอร์ สมุนไพรล้วนๆ ขนาดลำขนาดทุกคนมากินด้วยกันนะเจ้า ล้ำลำเจ้า แต่น้ำนมขอไปก่อนนะเจ้าไปก่อนนะเจ้าสวัสดีเจ้าทุกคน ไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ